บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบ ตรงกับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายสุวรรณ จีรมกร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญชูเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสาปุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสาปุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสาปุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิตตหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติยตโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมติตังวาปาหังภาษาเลยยปสายตังวาปาหังสัมมิเจยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุวัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีมหาสมโยภวนสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมไหมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะปราจิตสังคันติยตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาลภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารถิวเนตานิเหตวาอิริยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาบริคังอินนขีลังโอหจมะเมชาเจตรันติสุทธาวิวราจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติยตโขอปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติปายภูมิงปหายมนุสังเตหังเทวกายังปริปูเรสันติติยตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวตตสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกวันตานังเอตปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกวันตานังเอตาปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตริอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามียถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคปลาปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมสาสุทาวิปสันนมนาวิราภิโยปัญจสเตจตวาวเนกาปิรวัตถเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมุสานทัสสนังอเปเกสะตมัตถคุงสัสสังอาทาสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอมุสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสปาอุตาหุงตัญจสัพพังอภิญญายมวกิตวัจจกุมารโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตาสัสสาวยคาภูมิมากาปิรวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงุนังฉาสัสสาเอวตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงุนังสาตาคิราติสัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงุนังอิเจเตโสลาตถาสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงุนังเวสามิตาปัญจตตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงุนังกุมพิโรราชไขโกเวปุสสานิเวสนังพุยโยนังสตาสัสสังยักขานังปยุปาสติกุมพิโรราชไขโกโสปาคาสมิติงุนังปุริมันตติสังราชาทตารัตโทปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาพระไรที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงนังทักขินันจสิสังราชาวิรุณโหตัปปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาพระราธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพระราธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพระราธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงนังปุริมาทิสังทาตารัตโทสกิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปักโขกุโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตทัลมานาอาทังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามเสโทจกินนุมันทุนิมันทุจปนาโตโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตาเสโนจะคันทโพนะโอราชาชโนตโพอาคูปัญจสิโกเจวะติมพรูสุริวัจสาเอเตจัญญจราชาโนคันธปาตาราชุปิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงนังอัฏฐาคูนภสานาคาเวสาลาสาตตกากัมภารัสราคูปายาคาสหยาติพิยามูนาทตาราธาจาคูนาคายตสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปากาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาชิยาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัจปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันไหวาจาหิอุปายันตานาคาสุปนาธรรมกังสุพุทธังชิตาวชีราเตนะสมุทังสุราสิตาภารโตภาวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามภิมาสุราทเวทานเวคสาเวปจิตติตุจติจะปหาราโทนมุจีสาสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไหหิตวาภริงเสนังลาหุปัตตุมปาขมุงสามโยธานิพัตตันเตภิกขุนางสมิติงวนังอาโปยเทวาปฐวีเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจจสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทาเสเตทะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวรังเวนทุจเทวาสารีจะสมาจทุเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุยสุปริสาเทวาสุยมาคูปรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวาสูนังวาสโวเสโทสักโกปะคะปุรินโททาเสเตทะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงุนังอัฏฐาคูสะภูเทวาชนมัคคีสิขาลิวะอาริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจเนชกาสูเลยยสุราอาคูวาคูวาสวเนสิโนทาเสเตตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงุนังสมานามาสมานามนุสามนุสุตตมากิตาปตุติกาอาคูอาคูมโนปตุติกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทาเสเตทะทากายาสัพเพนานาตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงุนางสุกากลุมาลุนาอาคูเวขณสาสหาโอทาตไกหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหรกจามิสกายสัสสิโนฐานยังอาคาปุชโนโยติสาวิวาสติทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงุนังเคมิยาดุจายามากัตตกายสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจาสวานิมมานรติโนอาคูทาคูปริมิตาทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงุนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหะบาวุฒชาติมัคคีรังโอกตินนมนาสวังทักเขโมคาตลังนาคังจันตังวาสิตาติตังสุภมมาปรมัตโตจะปุตตายทิมโตสาสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงุนังสหัสพัมมโรกานังมหาปมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสสิโสทัเสถาอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาเสนาอภิกามิปัสสะกันสามันทยังเอถาคันถาปันธาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตโกตินังอิติตัตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาสรมาหาจาสรังกตวันเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทันยันโตสวิชุโกตาทาโสปัจจุทาวติสังอุโทยังโอเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตวันตกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเลระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเกหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ